จะเป็นผู้หญิงบ้างานค่ะ
ครับ
ทำงานเก่งเก่งมากเป็นคนพยายามทำงานทุกอย่างให้ได้
อือฮึ
perfect ตามที่ตัวเองต้องการ
อือฮึ
แล้วใครที่ทำอะไรไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจเนี่ย เราก็จะจี้
อือฮึ
แล้วก็จะให้เขาทำจนกว่าจะทำให้ได้
อืม
ก็คือคนที่จะมาอยู่ในทีมของเราที่เป็นนักข่าวเนี่ยจะต้องเป็นคนที่สุดยอดเท่านั้น เพราะว่ารายการของเราในเรื่องนะคะ
อืม
ก็จะเป็นรายการข่าวที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งของประเทศอยู่แล้ว
อืม
มีรายการเป็นของตัวเอง ทั้งกลางวันและกลางคืน ก็คือจะเป็นเหมือนกับ เจ้าแม่ช่อง ประมาณอย่างนั้นเลย มาก <laughs> แหมอันนั้นเขาถึงขั้นเป็นผู้ประกาศข่าวที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยเราก็ต้องพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองตรงนั้นด้วยขึ้นรถ
อืม อืม อืม
ไม่ฟังเพลงค่ะเปิดข่าวฟัง
อืมอือฮึ
แล้วก็พยายามฟังว่าวิธีการพูดเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าธรรมดาพี่ป๊อกเป็นคนที่พูดจาเรื่อยเปื่อยไม่รู้เรื่อง
อืม อืม
แล้วพอเป็นนักข่าวเนี่ยต้องปรับวิธีการพูดเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
ซึ่งเราก็ต้องศึกษามันค่อนข้าง แล้วก็ต้องไม่ลืมส่วนใหญ่จะลืม
อืม
ใช่เคยฝันอยากเป็นผู้ประกาศข่าว อยากเป็นเหมือนอย่าง คุณอรุณโรจน์เลี่ยมทอง
อ
คุณกืนิกาธรรมเกศรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
ก็คือเด็กๆเคยแบบ อยากเป็นอยากยากนะ คือการเป็นนักข่าวแล้ว ต้องเป็นคนที่พูดจาชัด
อืม
คล่องฉะฉานและได้เนื้อหาใจความไม่ใช่ว่าพูดแล้วเป็น น้ำล้วนๆอะไรนี่ก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องยากและเป็นคนที่จะต้องมีสติ กับตัวตลอดเวลา ก็จะโอเคค่ะปกติ เพราะธรรมดาก็จะชัด ชัดชัดรัดรัดกันอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยคิดว่ามันไอเรื่องตรง acting หน้ากล้องเราไม่ค่อยมีปัญหาแค่เรื่องการพูดที่เราจะต้องปรับ
อืม
<laughs> ก็มีจันทร์ถึงพุธพฤหัสถึงอาทิตย์เท่านั้นเองค่ะทีละสองเรื่องก็จะไม่รับมากไปกว่านั้น เพราะว่ามันคิวลงไม่พอ
อืม
ค่ะ ใช่
รู้สึกไงบ้างเอ่ย
ก็คือธรรมดาเรารู้จักแต่ส่วนตัวนะคะ แต่พอเราทำงานจริงก็คือทุกคนเป็นความเป็นมืออาชีพค่ะ เวลาทำงานก็ปกติ แต่ว่าเวลาใช้ชีวิตกันอยู่ในกองนี่พี่วิลลี่เป็นคนน่ารักมาก ก็เห็นพี่กล้วยเพิ่งบอกเมื่อสักครู่ก็แอบดีใจว่าประมาณ 50%แล้วข้นค่ะ
อืม
รับรองว่าเข้มข้นแล้วก็ บอกแล้วว่าพอมันเป็นเรื่องใหม่อ่ะคนจะเดาทางไม่ออกว่าเรื่องมันจะเป็นสู่สำเร็จตรงไหนหรือเปล่าหรือว่าถ้าเคยเป็นละครรีเมคมาเราจะเดาทางจบได้
อืม อือฮึ
แต่อันนี้คือคุณเดาไม่จบ ขนาดเราเป็นนักแสดงเรายังแบบ บทมาแล้วแบบเฮ้ยสนุกอะสนุกเอามาอีกหรือยังอะไรอย่างเงี้ยรอดูความเป็นไป เป็นคนจริง ๆ แล้วเป็นคนคิดดีนะ แต่ว่าพอเป็นเจ้านายที่เนี้ยบ
อืม
แล้วพอเนี้ยบแล้วเราทำอะไรไม่ได้เนี่ยพอเราเนี้ยบแล้วพอเราตั้งใจที่จะบอกลูกน้องเนี่ย
อือฮึ
วิธีการบอกมันจะกลายเป็นเหมือนอีกคนหนึ่งเป็นคนดุ
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการบอกเนี่ยในเจตนาที่ดีที่เราต้องการแค่ให้งานดี แต่ว่ามันเป็นการพูดที่มันบางทีมันไม่เป็นการถนอมน้ำใจใคร ข้ามหน้าข้ามตาหรือว่าไม่เกรงใจอะไรกันเลย แต่ว่าคือจุดประสงค์อย่างเดียวของเราก็คือเราไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวแต่เราแค่ต้องการให้งานออกมาดีเท่านั้นซึ่งเป็นผู้หญิงบอกแล้วเป็นผู้หญิงบ้างานแล้วก็เลยทำให้ละเลย ลืมเรื่องครอบครัวไปบ้างก็ถ้าใครที่ต้องการความสดใหม่ของละครนะคะแล้วก็เนื้อเรื่องที่ยากจะคาดเดาพลิกผันได้ตลอดเวลาก็ติดตามเล่ห์รักกลลวงกันค่ะ